TS 125 TS 115A นะครับ เกียร์24หางธรรมดานะครับ สภาพนางฟ้าครับ ตัวนี้รถแค่ 4,700 ชั่วโมงนะครับ 4,760 ชั่วโมงนะครับ เกียร์ 24 นะครับ ตัวนี้นิยมมากนะครับ 24 เกียร์คือ low medium high นะครับ ก็ 1 2 3 4 ครับ แล้วก็หางจะเป็นธรรมดานะครับ หางธรรมดาจะเป็นแกนอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวหลังเต่าเป็นอย่างนั้นจะเรียกหางไฟฟ้านะครับ ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้หางธรรมดาจะนิยมมากนะครับ และตัวนี้จะเป็นเกียร์ 24 นะครับ วิธีการดูก็คือ จะมีหลักเกียร์2หลักนะครับ อันนี้คือเรียกเกียร์ 24 นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้หลักเดียวแล้วเดินหน้าถอยหลังเนี่ยนั้นเรียกเกียร์ 16 นะครับ ตัวนั้นยังไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ายัง หาคนที่ซ่อมเก่งๆอ่ะยากนะครับ ตัวนี้จะ throttle ที่คอนะครับ เดินหน้านะครับ ตัวนี้ รถนิ่มมากครับ ตัวนี้มีซันรูฟนะครับ ซันรูฟสามารถเปิดได้นะครับ มีม่านบังแดดนะครับ ออปชั่นเหมือนซุปเปอร์คาร์นะครับ แต่รถกว้างขวางนะครับ มีเบาะนั่งคู่นะครับ ตรงนี้เป็นกระติกน้ำนะครับ สามารถถอดได้ครับ ครับนิ่มมากครับ ยิงกระต่ายครับ เป็นกระต่ายแล้วนะครับ 4,760 ชั่วโมงครับ รถยังใหม่มากนะครับ แอร์เย็นมากครับ เครื่องเสียงมีนะครับ ขับนิ่มจริงๆครับ กว้างขวางครับ มองเห็นรอบทิศทางนะครับ ครับ เดินหน้าถอยหลังนิ่มๆเลยครับ น้ำหนัก 5 ตันกว่านะครับ รุ่นนี้ น้ำหนักเยอะครับ ไถไร่หรือดึงลากจูงนะครับ ดีมาก แล้วก็ระบบไฟฟ้าไม่เยอะนะครับ ดูแลง่ายครับ นิ่มจริงๆนะครับ เหมือนขับซุปเปอร์คาร์นะครับ มีหางครับวางหาง รถกว้างขวางมากนะครับ สวยเดิมนะครับรถไม่ได้ทำสีนะครับสีเดิมๆนะครับรถยังใหม่อยู่มากนะครับรถแค่ 4,700 ชั่วโมง ครับสนใจรุ่นนี้นะครับ ต้องรอนะครับหายากนะครับเดี๋ยวจะคอยติดตามหน้าเพจนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ